ตัวอะไรมาครับ ทีเล็กเหรอ โอ้ยเป็นภาระไหมเนี่ยเอามาเอาแล้วของน้องเกตเตอร์ไปไหนแล้ว
เกตเตอร์ไม่ยอมถือ
โอ้น้องเกตเตอร์อยู่ที่ปะวาเหรอ โอ้นี่เราให้ดูนะคะ อุโมงค์ที่นี่สวยมากเลยนะคะ มาเที่ยวแบบภาวะโควิดนะคะ ก็ต้องระวังตัวกันเยอะๆนิดนึงนะคะ จังหวัดนครพนมก็มีคนอ้าว <laughs> หนูจุงมือใครคะลูก หนูจุงมือใครอะลูก อ้าว นี่สวยมากเลยนะคะ 200 เมตรได้นะคะ
เกินค่ะ
เกินไหมเกิน <laughs> นะโอ้โห ไปยันไหนไม่รู้เลยด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจะสักกี่กิโล แต่สวยมากเลยค่ะ ที่จังหวัดนครพนมนะคะ เพื่อนๆ ถ้าอยู่จังหวัดใกล้ๆ ก็มาเที่ยวกันได้นะคะ แนะนำให้ใส่แมสอยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อความปลอดภัย โอ้โอ้โอไม่รู้อันไหนคนเดิน อันไหนจักรยานแล้วตอนนี้ มาเดินฝั่งนี้แล้วมา เราต้องมาเดินฝั่งนี้ เขาก็แบ่งกันนะคะ ระหว่างคนเดินกับจักรยานนะคะนี่มีต้นคริสต์มาสด้วยสวยจังเลย น้องหน้าบึ้งคะ น้องเกนเนอร์สนุกไหมลูก สนุกไหมคะ นี่นะคะให้ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะคะ บรรยากาศ อันนี้เป็นบรรยากาศชายโขง นี่เทศบาล นครเมืองพนม นี่นะคะ ตึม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 